สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟัง ท่านเคยเจ็บคอบ่าไหล่ไหมครับ ที่เรียกว่า ออฟฟิศซินโดรม แล้วเราจะป้องกันยังไงครับ เมื่อเช้านะครับ ผมได้โทรศัพท์คุยกับพี่นะครับ ซึ่งก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันตามประสาช่วงของปีใหม่นะครับ แต่คำหนึ่งที่พี่ผมบอกมาก็คือมีอาการเจ็บร้าวที่ไหล่นะครับ ลงมาจนถึงต้นแขนนะครับ ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เราควรจะเล่าเรื่องนี้เพื่อแบ่งปันความรู้กันดีกว่านะครับ เรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวผมเองนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วปัจจุบันก็ยังอยู่ในประสบการณ์นี้นะครับ นั่นคือการปวดคอบ่าไหล่นะครับ ร้าวลงมาถึงแขน ที่เรียกว่า ออฟฟิศซินโดรม นะครับ อาชีพที่ต้องทำงานนั่งโต๊ะนะครับ อาชีพที่ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ หรือว่าอาชีพที่ต้องพิมพ์งานมากๆนะครับ ที่เป็นงานเกี่ยวกับออฟฟิศนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับ ที่ทำอาชีพนี้ แต่ก่อนที่จะไปถึงการป้องกันเนี่ยนะครับ ผมอยากเล่าเรื่องประสบการณ์การใช้ชีวิตให้ฟังก่อนนะครับ ผมเล่นกีฬาทุกอย่างนะครับ ก็มีทั้งกีฬาที่ใช้มือใช้เท้านะครับ แล้วก็ใช้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ เรียกว่าเล่นหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิงปอง เทนนิส แบดมินตันนะครับ หรือว่าวิ่งฟุตบอล ตะกร้อนะครับ แข่งจักรยาน แข่งมอไซค์นะครับ แล้วที่สำคัญผมชอบขับมอเตอร์ไซค์มากๆนะครับ ชอบขี่จักรยาน อันนี้ชอบเลยนะครับ เล่นกีฬาปัจจุบันก็ยังเล่นฟุตบอลอยู่นะครับ แล้วก็แต่โหม่งไม่ได้แล้วนะครับ เล่นฟุตบอลเนี่ยโหม่งไม่ได้ละ จะบอกสาเหตุทีหลังแล้วกันนะครับ มอไซค์ก็ยังขับได้นะครับ จักรยานได้ แล้วกีฬาที่เล่นตอนนี้ก็กอล์ฟนะครับ นานๆที สรุปว่าก็ยังแข็งแรงนะครับ เล่นกีฬาได้ แต่ก่อนจะถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ใน วันนี้เนี่ยก็อายุเกือบจะหกสิบแล้วนะครับ ขาดอยู่ ไม่กี่เดือนหรอกนะครับ ก็จะครบหกสิบ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เนื่องจากว่า ต้องทำงานเกี่ยวกับเอกสารจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้น การก้มอ่านหนังสือใช้คอมพิวเตอร์ นะครับ แล้วงานอดิเรกที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือส่องพระนะครับ ทั้งอ่านหนังสือทั้งเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ทั้งเขียนหนังสือ ล้วนแต่เป็นงานที่ต้องก้มหน้าทำทั้งนั้นนะครับ ซึ่งการก้มหน้าเนี่ยมันเป็นวิธีที่ผิดนะครับ ในการใช้ร่างกาย ท่านลองคิดดูนะครับ ก้มหน้ามา ห้าสิบกว่าปีจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราใช้ร่างกายผิดท่า มานานขนาดนั้นนะครับ ตั้งแต่ เรียนหนังสือก็อ่านหนังสือก็ก้มหน้าแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ใช้เวลานานมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ส่งผลเลยนะครับ ก็ประมาณอายุห้าสิบกว่านะครับ ห้าสิบ ต้นๆ เริ่มปวดคอบ่าไหล่นะครับ ครั้งแรกก็คิดว่าเป็นอาการธรรมดานะครับ ก็ไปหาหมอ นะครับ แพทย์แผนไทยนวดนะครับ นวด ก็ใช้ได้นะครับ ยืดเส้นยืดสายก็เดือนละครั้งนะครับ ก็พออยู่ได้นะครับ หลังๆมาเนี่ยหนักขึ้นนะครับ หนักขึ้น ก็เลยต้องไปหาหมอนะครับ หมอก็ฉีดยา นะครับ เรียกว่าคลายกล้ามเนื้อนะครับ เข้าที่ต้นคอ ฉีด เยอะนะครับ ก็ประมาณ เดือนละครั้งนะครับ เดือนสองเดือนครั้งปวดทีไรก็ไปหานะครับ หาทีไรหมอก็ฉีดยาทุกทีนะครับ จนอายุประมาณห้าสิบหกนะครับ ก็ยังปวดอยู่ ก็ไม่ค่อยหายนะครับ ถ้าปวดแล้วต้องไปฉีดยาหรือว่าไปนวด แต่ก็ปวดมากนะครับ ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ค่อย สงบสุขเท่าไหร่แล้วชีวิตนะครับ ก็ไปหาหมออีก แล้วก็ได้คุยกันนะครับ ก็ได้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ดูเช็คดูร่างกายนะครับ โดยเฉพาะที่คอ บ่าไหล่นี่แหละนะครับ จุดที่ปวด ปรากฏว่า เอ่อ ข้อกระดูกที่คอเนี่ยนะครับ มันยุบลงนะครับ จากเคยห่างแบบนี้นะครับ กลายเป็นชิดกันแบบนี้นะครับ ซึ่งกดประสาท สุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คุยกับหมอว่า เอ่อ จะทำอะไรได้บ้าง โดยไม่ต้องผ่า ก็คือกายภาพบำบัด แต่หมอบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ กระดงกระดูกก็ไม่สามารถที่จะเสริมให้แข็งแรงเหมือนเดิมได้ วิธีที่ดีกว่านั้นนะครับ ก็คือการผ่าแล้วก็ใส่โลหะเข้าไปในข้อต่อนะครับ แต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ย ให้กระดูกห่างเท่าเดิมเท่าปกติ ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้หายเจ็บปวดได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเจอแล้วแล้วก็รักษานะครับ ปัจจุบันผมมีโลหะอยู่ที่คอหลายชิ้นนะครับ เล่นฟุตบอลก็ไม่สามารถโหม่งได้แล้วนะครับ เพราะว่าเสี่ยงกับการเจ็บอีกนะครับ ก็เล่นเฉพาะลูกที่มาไม่สูงมากนะครับ ครับ ทีนี้เราจะป้องกันได้ยังไง ผมอยากให้ท่านดูภาพนี้ครับ เชิญครับ นี่เป็นคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ ในห้องทำงาน ซึ่งท่านจะเห็นนะครับว่า ยกสูงขึ้นมาในระดับสายตานะครับ แล้วก็ต่อสายแป้นพิมพ์ออกมา เมาส์ออกมานะครับ เพื่อให้ง่ายกับการพิมพ์ แต่ที่แน่ๆก็คือทำให้ผมไม่ต้องก้มหน้าทำงานเหมือนในอดีตนะครับ ซึ่งเรื่องคอมพิวเตอร์นี้เองนะครับ การอ่านหนังสือนี้เองที่เป็นต้นเหตุของการเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะป้องกันได้ก็คือยกคอมพิวเตอร์นะครับให้สูงในระดับสายตา แล้วก็ทำงานมองในระดับที่ปกตินะครับ ก็เชื่อว่าจะลดการเจ็บปวดได้มากนะครับ แล้วที่สำคัญหนังสือนะครับที่เราอ่านเราก็ควรยกในลักษณะเดียวกันนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ไม่ควรที่จะก้มมองมากนักนะครับ ให้ยกขึ้นมาดูนะครับ ในระดับสายตา ผมเห็นบางท่านนะครับ เอาหนังสือเนี่ยนะครับ มาลองคอมพิวเตอร์ ให้ยกขึ้นนะครับ ก็คือหนังสือเล่มหนาๆนะครับ สามก๊กบ้าง อะไรบ้างเนี่ยนะครับ ที่เป็นตำรับตำราหนาๆเนี่ยเอามาลอง แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อที่ตั้งคอมพิวเตอร์แบบนี้หรอกครับ ใช้แบบอ่านหนังสือรองก็ได้นะครับ หรือมีกล่องเอามาลองก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ยก คอมพิวเตอร์ขึ้นมา ให้อยู่ในระดับสายตา ก็นี่น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญ ตอนนี้ผมห้าสิบ เกือบหกสิบนะครับ ก้มหน้าทำงานมาตลอด เมื่อรู้เนี่ยนะครับก็ ห้าสิบกว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมโดนก็คือต้องไป รักษาแล้วก็ผ่าตัดที่คอนะครับ เสริมเหล็กเข้าไป เสริมโลหะเข้าไป ซึ่ง เป็นเรื่องที่ ถือเป็นปลายทางนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านอายุยังน้อยแล้วได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ ใช้คอมพิวเตอร์ครับ ใช้ได้เพราะเป็นเครื่องมือเรา แต่ต้อง ยกให้สูงขึ้นในระดับสายตาเรา เพื่อที่จะลดอาการเจ็บป่วยในอนาคต นะครับ ที่เรียกว่า ออฟฟิศซินโดรม นะครับ ไม่ต้องมา ผ่าตัด คอเสริมโลหะ ที่คอเหมือนผมนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ อยาก นำมาเล่าสู่ทุกท่านฟังนะครับ นั่นก็เป็นวิธีที่จะ ใช้คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนะครับ ก็คือยกระดับ ขึ้นมาอยู่ในระดับสายตา แล้วเราก็ทำงาน ตามปกติไม่ต้องก้มมองนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็ ลักษณะเดียวกันนะครับ ยกขึ้นมานะครับ อยู่ในระดับสายตา อ่านหนังสือก็เหมือนกันนะครับ ยกมาอยู่ระดับสายตานะครับ เมื่อเราทำงานถูกท่าเนี่ย โอกาสที่จะเจ็บป่วยจาก ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็น่าจะลดลงนะครับ ไม่ต้อง มาผ่า เสริมโลหะเหมือนผมนะครับ เล่นบอลก็ยังจะโหม่งได้นะครับ ครับ ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เดินทางไปไหนมาไหน ปลอดภัยทุกคนครับ โชคดีร่ำรวยครับ โชคดีมีชัยครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ